สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเพื่อทุกท่านที่ครับส้มซองน้องคำเด้อป้าอุ้มกันแต่เช้าแท้
สบายดีป่ะลูกน้ำไอคิว
อุ้มกันแต่เช้าแท้เฮ้ย โอ้ย
สบายดีป่ะลูก
อุ้มกันแต่เช้าแท้คิว
สบายดีป่ะลูก
ให้เอ้ยอุ้มแต่เช้าแท้น้อ
สบายดีป่ะลุงก่อน สบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุง
เป็นหวัดบ่เอามืออีกแล้วนะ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  เอามืออีกแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้
เอ๊ะอีอี
ย
อี
เอ้ย
อี อี
ขี้ลายเอ้ยขี้ลาย
อี อี
ว่าขี้ลายบ่บ่งาม
อีว่าอยากลุกหรือเปล่า เอาเอา
เอาเอาเอาแพ้อีกบ่ได้บ่ต้องน้องลงน้องสิเต้น
เอา เอาลูกไปเต้นกับลุงไอคิวนะ ไอคิวบุญธรรมต้องแบบนี้สิ
เอาน้อง
บุญธรรมต้องแบบนี้สิ
เอาน้องเป็นแพ้เด้อ เดี๋ยวก็เป็นหวัดน้องก็เป็นหวัดบาดนี้เอาเอากัน
เป็นวัดที่การเหมือน
ฮะ
ไอคิวเป็นก่อนแล้วก็มุกติดไอคิวอีก
<laughs>
อ้าว ติดน้ำกันรัดเนาะ
คิว
ติดน้ำกันเลยติดน้ำกันเลย เนี่ย
พูด
เออเออเออ
ป้ามันแม่จืน เต็มทางเขาสวนเลยป่านนี้ มักเล่นก็หลายหลายพี่น้องเอ้ย มักเล่นถ้าอยากได้มักเล่นมาเอาเด้อเฮือนแม่จืนมันจะเป็นว่ามันหลายทั้งผักทั้งหญ้าพี่น้อง มาเอาเด้อ พี่น้องเอ้ย หลายอย่าง หมากพริกกำลังเริ่มเป็นหมากเป็นดอกอย่างนั้น เอาหมากพริกเมียจืนมากินเด้อ <laughs> เมียจืนเขาเขาดอกพริกพี่น้อง <coughs> กำลังเริ่มงามนะแม่มันมีพี่
เออ
มีพี่อ่ะบ่ยาย
นี่ สบายดีพี่น้อง
เอ้จืนโฮดหมากคุ้งหมากพริกยำตอนเช้า
หญ้าโคตรหญ้านี่ มาหาเก็บมาไว้ในบักเลนนะ
ๆเดี๋ยวสิเอาอันนั้นมาเก็บหมากเล่นก่อน หมากพริกเขียวบ่นั่นน่ะบ่แม่นหมากพริกอันนี้เนาะ ในในขางจ้ะนะ
จักเขียวจักขาวแหละ
<laughs>
ไม่ใส่ขางใด
ต้นหนา ต้นหนา
ขาว
ข้าวมันคือสีเหละแท้
เขียวพอได้ปลูก
โอ้
นี่ก็บ่หลาย
บ่ได้ปลูกแล้วมันเกิดเองมัน บ่เอาเสียมาเสียนะแม่
เสียมกับบ่มีเอาไปหักพุดอิหยังเบิด
โอ้คนละใต้
ลุงก็น้ำหยาก็ได้
อืม
คันบ่ฮดคู่มือก็เหี่ยว
แม่นบ่กับมือก็เหี่ยว
โอ้ยหักเบิดแล้วเนาะ
จ้าเอแม่มาส่องเบิ่งยันพากันตกเตียง
อุ้ยนี่
คิว
อุ้ยนี่
เฮ
คิวคิวคิ
้ย
วคิวคิว
รุน
คิวคิว
แอะแอะ
คิวคิว คิว คิว
แอะแอะพุงน้องออกเลยลูกพุงน้องออกแล้ว
ต้องไอคิวออกแล้วอ้าวอยากลุกมาลุกอยากลุก
เอาบ่แพ้เอาบ่แพ้
อยากลุกแล้ว จะตายแล้ว ลุกก็บ่ให้ลุกนะ เออนั่งไปคิว
กุมกันอยู่พี่น้องเอ้ยกุมจับน้องหนังอยู่อ้าวเสียแต่แท้
เอาเต้นเต้น อ้าว จะตายแล้วไม่รู้ไว้ เต้นแบบคุยในป่า
เออ
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
ได้อยู่บ่
โอ้ยเมื่อยแล้วป่ะลูก
ฮะ
ถึงแล้วพักผ่อนกันได้คิว
เฮ้ย จับน้องไว้นั่นน่ะแล้วป้าเอากระตาไปเก็บเอาอัน
ผ่อนกันแล้ว
มักเล่นก่อนเด้อ
จ้า ถ่าเด้อไอคิวอยู่นี่แล้ว
อ่า
ไอคิวไอคิวขาเด้อ
อยู่หาแล้วอยู่ถาแม่เด้อคิว
โอ๊ย
อย่าหายเด้อ
ไอคิวเอ้ยคือแบบนี้ไม่จะนะ คิวเอ้ย
อืม
ไอคิวเอ้ย อี เอ๊ะ
<laughs>
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เบิ่งน้องถาเด้อ
เอ๊ะ จ้า
เฮ้ย
สบายดีป่ะลุง
อ่ะพี่น้องเขาสิไปเก็บเอาหมากหมากเล่นพี่น้องเลย เก็บหมากเล่นไปไว้เวียนตำก่อน มันสุกไปเลย เก็บเอายายเอา
อืม โอ้ย
อ้า <laughs> เห็นนะนะ
เนี่ย
อุ้ย หมากแบบดิบป่ะแม่จะตำนะเมื่อนั้นนะ
อืม
โอ้ หมากดิบที่เพิ่นตำนะพี่น้องเอ้ย หมากสุกนะเพิ่นบ่ได้ตำ มันขางใจได้ยาย อืม งามก็ได้หมากเล่นก็ได้
โอ้ยเอาไว้เอาแนวมาในเด้อหมากเหลี่ยม
งามแต่แล้ว เอาแนวไว้แกกะ ว่ามันเบิดแกงจังเอาไว้
ว่ามันเบิดมันจะเอาไว้ได้ฉันบอกกินเบิดเลย
<laughs> เอามันสิเบิดเถอะนะแม่จึงเก็บไว้
เอาหมากเนี่ยนี่ มันเบิดแล้วมันก็เป็นหมากควายมันก็บอกอย่างง่ายใน
แล้วมันก็บ่งามบ่ โอ้แน่นอนบ่ มักเล่นเครือหรือมักเล่นหยังวะ
มักเล่นอันนี้มักเล่นเหลี่ยม
อืม บางคนน่ะหมากสมกับปั้นนี่ก็มี
มันบ่งามลูกเอ้ย
ดินมันจืดเนาะ
อืม
มันไก่กกไม้ใหญ่เลยดินมันจากจืด
มันบ่งามเห็นได้กับบ่งาม
พอมันดูดกินสารอันสารผุ่นมาเลย แล้วแม่ทางล่างจันน่ะหมากหนึ่ง
ไม่ขาย ลูกบ่ ขาย
ทางล่างทางล่าง ทางล่างนี่ใช้กกผักกาดนะสะจะเห็นอยู่กกผักกาด
โอ้ ป้าผู้อันนี้ก็เครื่องมักถั่วเต็งนี่เนี่ย
มันกระซุกอีกว่าแม่ ป้า มักเล่นนะ จะเป็นว่างามค่ะพี่น้องเอ้ย พันธุ์แบบใดวะนี่พันธุ์แบบลูกกลมตัวนี้
นี่ตัวนี้พันต่างหูเด้อ
แม่น
นี่ นี่ลูกแดงๆนี่
แม่นนี่คือแบบนั้นอยู่ในกรุงเทพนะพี่น้อง ในเมืองไทยอะไร เขาเคยเอาไปตำอยู่พันธุ์แบบนี้นะ มันก็ก็มาเกิดอยู่นำกันสนะเขาก็งงอยู่ พันธุ์ต่างหมู่ พันธุ์แบบสุกเลยตัวนี้นะสุกแบบเรืองเรืองกับสุก
นี่ถั่วปีไม่ใหญ่จืด
แดงแบบเข้มบางๆ
ถั่วปีไม่ใหญ่จืด
อืม จะมีให้เจนหิวข้าวอะไรบางส่งพี่น้องเอ้ยบินมักถั่วเพิ่นเลย ได้ไหมค้างทางนี้นะ
แม่มีแต่หมดนี่จะว่าไปนะให้ซื้อเอาอันนั้นมาให้แม่แน่แม่อยากหวดนี่นะนี่
โอ้ แม่นแม่นแม่นซื้ออันมาสีดบ่ สีดขาเพียหรือว่าเอาอันศอกบ่แม่
เออเอายังก็ได้พอได้มาขีดนี่ ให้ปลาเก็บไปแหละทางนาสองสามห่วง
น้องน้องนัด
อืม
<laughs> น้องนัดเก็บไปก่อน
พี่พี่พี่
มักผิกกับพี่น้องเอ้ยปัง สุกไปเลย แต่กินเหยาะเด้อปลูกวางบ่เฮิงเนี่ยนะนี่ฮอดบ่สามเดือนนี่
โอ้ย
อ่าคะแนนนี่ให้น้องอันเนยมาเก็บดีกว่ายาย
สาดมือ
เงือเพิ่นง่อยพี่น้องเอ้ย
อืมขาดหมดเลย
<laughs> มีอยู่นะแม่ในงานเขาก็เอาแต่ตัวสุกมันนะ
มีกับบ่มีบ่มีกับบ่เก็บ ออกทางนอกผู้ร้อย
อืม
ไปเก็บทางนอกผู้ร้าย
มาสวนนี่ต่อพี่น้องเอ้ยปู๊ยโปดโพมักเล่น สำหรับเพิ่นปลูกขาย มักเล่นนะก็ได้ โพดโพเนาะ สีก็งามงาม
มึงจะหันนะพี่กี้เอ้ย
Sorry
บอกนะครับ
Sorry แม่ เสียใจ กิกกี้บ่อยู่แล้วนะพี่น้องตอนนี้ก็ได้ไลฟ์เติบแล้วอะไรพี่น้องไอ้คลิปนี้น้องคำก็สิได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องคำหน่อยเด้อน้องคำใส่เสื้อ <laughs> ใส่เดี่ยวก่อนบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเอ้ย ตอนเช้าๆพี่น้องบรรยากาศกะ บ่ ออกนะ อ่า ไปก่อนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย